There's a moment to take
สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพ และก็สวัสดีท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับ พบกับผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลฟ์ประเทศไทย เช่นเคยนะครับ ผมก็นำเรื่องดีๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สำหรับภูมิคุ้มกัน ที่กำลังเป็นที่นิยมของผู้คนในยุคสมัยนี้นะครับ
You'll take a lift up high into the sky.
บริษัทโฟร์ไลฟ์จำหน่ายขายภูมิคุ้มกันธรรมชาติในรูปของแคปซูลบรรจุขวด รับประทานง่ายเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการมีรายได้จากบริษัทโฟร์ไลฟ์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ผลตอบรับหรือว่าตอบสนองต่อผู้บริโภคได้เร็วที่สุดและก็ได้ดีที่สุด เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีทั่วโลกนะครับ และด้วยปัญหาเศรษฐกิจรายได้น้อยของผู้คนในยุคสมัยนี้นะครับ เราก็เลยมีรูปแบบของการทดลองใช้นะครับ ขนาดทดลองใช้คือผมเชื่อว่าผู้คนนะครับ มีความละเอียดอ่อนในการที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมกันนะครับ ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่อยากจะเสียเงิน ดังนั้นเราก็เลยแกะทำให้ทดลองใช้กันนะครับ เม็ดละ สามสิบ บาท อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมขายได้สามซอง สามซองก็ซองละ สามร้อยยี่สิบ บาท ก็คูณเข้าไปนะครับ ก็ เก้าร้อยหกสิบ บาทแล้วนะครับ และถ้าเกิดยกตัวอย่างนะครับ วันหนึ่งขายสักขวดหนึ่งนี้นะครับ ก็คือห้าสิบ คะแนนนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะมีรายได้กันเท่าไหร่ยังไงนะครับ ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับภูมิคุ้มกันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ขวดนี้มี ห้าสิบ คะแนน ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor Plus หนึ่ง ขวด ห้าสิบ คะแนนนะครับ หนึ่ง ขวดก็บรรจุ เก้าสิบ แคปซูล แบ่งขายถุงละ สิบ เม็ดก็จะได้ เก้า ซองนะครับ ถ้าเราขายวันละขวดนะครับ เราขายโดยการสร้างเครือข่าย โดยทีมงาน โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์ของเรานะครับ ก็ทำวิทยุออนไลน์ เป็นเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ที่จะทำหน้าที่ในการพูดอธิบายให้กับผู้บริโภค หรือว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ ได้รับรู้ถึงสรรพคุณของผลิตภัณฑ์นะครับ เมื่อมีการรับรู้นะครับ ลูกค้าก็จะมีปฏิสัมพันธ์อยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ คลิกซื้อแบบออนไลน์นะครับ โดยบริษัทจะนำส่งสินค้าไปถึงมือลูกค้าแทนคุณนะครับ และอีกปฏิสัมพันธ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการติดต่อกลับหาคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าทางแบบฟอร์มการติดต่อที่มีอยู่ในเว็บไซต์ โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์ ที่มีอยู่ใน โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์นะครับ สมมุติว่าสมาชิกของคุณนะครับ ชั้นที่หนึ่ง หรือว่าชั้นติดตัวนะครับ มีอยู่สามคน บริษัทจะจ่ายอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างสมมุติว่าทุกคนเลยขายวันนี้คนละ ห้าสิบ คะแนน สองเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ คะแนนก็คือ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมาชิกทั้งสามคนนี้มีสมาชิกเพิ่มคนละสามนะครับ ทุกคนขายหนึ่งขวดเหมือนกันนะครับ สามคูณห้าสิบ ก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คนที่สอง คนที่สามนะครับ ก็ได้คนละ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เหมือนกันนะครับ ต่อมาชั้นที่สองมีสมาชิกเป็นชั้นที่สามทุกคนก็หาสามคน สาม สามก็เป็นเก้าทุกคนก็ขายห้าสิบคะแนนนะครับห้าสิบคะแนนคูณเก้าก็เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบคะแนน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยห้าสิบคะแนนก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แล้วคนที่สองคนที่สามก็ได้คนละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทเหมือนกันนะครับรวมสายที่หนึ่งนะครับคุณจะมีรายได้ทั้งสามชั้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับสายที่สองที่สามนะครับก็ได้คนละ สองพันสามร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เหมือนกันนะครับรายได้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะยุติแค่สามชั้นก็ยังมีลึกลงไปอีกเจ็ดชั้นรวมทั้งสิ้นก็สิบชั้นนะครับ ทีนี้ในห้าสิบคะแนนของคุณเนี่ยห้าสิบคะแนนของคุณเนี่ยคุณขายเองคุณได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบคะแนนก็คือ สี่ร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์อันนี้คอมมิชชั่นนี้ได้จากบริษัทนะครับการที่คุณมาแบ่งขายคุณก็จะมีกำไรขายปลีกนะครับ นั่นก็คือแบ่งขายนะครับขวดนี้แบ่งได้เป็นเก้าซองนะครับซองหนึ่งก็สามร้อยบาทนะครับเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมครับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สองพันเจ็ดร้อย บาทต้นทุนนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทดังนั้นคุณก็จะมีกำไรจากการขายปลีกอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับอันนี้เฉพาะขวดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็นชุดไปนะครับคุณซื้อเป็นชุดสามขวด ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยแล้วนำไปแบ่งขายแบบนี้นะครับคุณจะมีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับนั่นเท่ากับว่าคุณจะมีกำไรขายปลีกประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับขวดหนึ่งคุณจะได้เจ็ดร้อยกว่าบาทถ้าสามขวดก็สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดคุณก็จะมีกำไรจากการขายปลีกนั้น สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับอันนี้คิดแค่ว่าซื้อมาแค่ขวดเดียวนะครับขายวันต่อวันนะครับรวมห้าสิบคะแนนของคุณกับกำไรขายปลีกของคุณนะครับก็จะได้เท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมครับทีนี้เรามารวมทั้งหมดกันเลยนะครับหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบวกด้วย สองพันสามร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์คูณสามนะครับคุณก็จะมีรายได้วันนี้ เจ็ดพันหกร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นี่คือรายได้ต่อวันนะครับถ้าเกิดว่าเราขายได้คนละหนึ่งขวดนะครับในทีมงานของเราเนี่ยขายกันแค่วันละขวดคุณก็จะมีรายได้วันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ นะครับมันได้นะครับมันได้เพราะว่าบริษัทโฟร์ไลท์นั้นมีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ให้กับสมาชิกที่สมัครเป็นนักธุรกิจกับโฟร์ไลท์นะครับซึ่งเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นั้นสามารถที่จะขายได้ใน แปดสิบเอ็ด ประเทศนะครับดังนั้นในขณะที่คุณทำงานอยู่ที่บ้านของคุณคุณโพสต์คุณแชร์คุณโฆษณาโอกาสที่คุณจะมีลูกค้าทั่วโลกมันก็มีสูงเหมือนกันนะครับหรือว่าคุณมีคนรู้จักอยู่ต่างประเทศนะครับคุณก็ส่งลิงก์ไปให้เขาคลิกสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นั่นเลยโดยสำนักงานแต่ละประเทศก็จะนำส่งสินค้าไปถึงมือลูกค้าแทนคุณนะครับคุณก็รอรับคอมมิชชั่นนะครับแค่ข้ามคืนเท่านั้นเองคุณก็จะมีเงินเข้าบัญชีของคุณแล้วนะครับนี่คือโอกาสและช่องทางดีๆของการมีรายได้กับบริษัทโฟร์ไลท์นะครับเศรษฐกิจไม่ดีเรามาหารายได้กันดีกว่านะครับอนาคตของการทำธุรกิจออนไลน์นั้นนับวันที่จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าคนอยู่ในเมืองนอกเมืองทุกวันนี้ต่างก็หันเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์กันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำธุรกิจออนไลน์ประเภทไหนนะครับขอแนะนำบริษัท โฟร์ไลท์ รีเสิร์ชผลิตภัณฑ์ของเราคือภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่บรรจุใส่แคปซูลแล้วลงขวดนำมาให้คุณได้ขายคุณขายคุณมีกำไรและถ้าขายออนไลน์คุณก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับและที่ดีไปกว่านั้นนะครับก็คือเรามีแอปพลิเคชันวิทยุออนไลน์ให้คุณได้นำเอาไปทำการตลาดไปเป็นเครื่องมือทางการตลาดมอบให้กับสมาชิกของคุณเพื่อเป็นเครื่องมือในการขายออนไลน์ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจของตัวเองและทีมงานให้ประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับมาร่วมงานกันนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุ ฟรีบล็อกเกอร์ เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าโฟไลท์เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Welcome to the four life Manufacturing Facility, completed in December two thousand fifteen. We built this manufacturing facility from the ground up to support the production of the millions of four life products you sell each year. Our ongoing commitment to providing you with the very best products happens right here. We'll give you an inside look at the innovations, technology, and safeguards that we put into place to make sure that you always have plenty of quality products to share with your customers. A team of four life employees is involved in creating the four life products you consume and sell. Our facility was built with room for expansion so we can continue to grow and support four life sales worldwide. Our employees are trained to follow good manufacturing practices to help maintain product quality. Every month, thousands of pounds of raw ingredients are delivered to the receiving department from vendors around the world. Every ingredient is sampled and put through stringent tests to make sure they meet our high standards. These high standards help us stand behind our flagship certified four life Transfer Factor products. Up to seventy-five ingredient samples are sent to our quality assurance lab for testing each day, and all ingredients are held until testing is complete. After being processed and tested, ingredients are stored until ready for use. Ingredients that must be kept cold are kept in cold storage. Batching operators use a master manufacturing record, or product recipe, to determine the measurements for each ingredient in a formula. All results are verified and tested before being blended. Our innovative new blending machines have the ability to sift and blend several ingredients and create a consistent, homogeneous blend. We blend between fifteen and forty thousand kilograms of ingredients per month. After each blend, the machine is completely disassembled and each individual part is cleaned and sanitized before a new formula is blended.
This step ensures the integrity of each product formula. After being blended and sifted, the product is ready for encapsulation. Our encapsulation machines produce between fifty thousand and one hundred thousand capsules per hour, or up to fifty million capsules each month. During the process, operators constantly monitor the weight of each capsule and conduct visual quality checks on a time schedule. When the capsules are ready, it's time for packaging. We run two separate packaging lines at the same time, making it possible to fill sixty to one hundred bottles per minute or over one million bottles per month. Packaging lines are continually monitored for product quality to ensure you're getting exactly the right amount of product in each bottle. Once the product has passed a final round of stringent testing, it's ready to be shipped to four life distributors and customers around the world. We built this state-of-the-art manufacturing facility as part of our long-term commitment to you and your success. We will continue to look for innovative ways to improve product quality and manufacturing practices so you can continue delivering the very best to your customers. This latest endeavor is only the beginning.
สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้